You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Daily.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวทางเทคโนโลยีรวมถึงเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ นะครับที่กำลังมีบทบาทมากๆที่สำคัญมากๆต่อโลกของเราในตอนนี้นะครับสำหรับใน อี พี นี้ก็มีเรื่องราวของ เอ ไอ ที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความไม่เท่าเทียมกันทางด้านรายได้นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาเรื่องเศรษฐศาสตร์ที่ทุกประเทศกำลังแก้ไขปัญหาเหล่านี้อยู่นั่นเองนะครับในการออกนโยบายจากทางรัฐบาลหรือว่าผู้นำของประเทศนะครับในการกำหนดนโยบายที่จัดการในเรื่องการจัดเก็บภาษีนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยก็เก็บเงินภาษีจากประชาชนนะครับแล้วก็ทำการแจกจ่ายต่อออกไปไม่ว่าจะเป็นผ่านทางโครงการสวัสดิการต่างๆของรัฐนะครับหรือว่าเพื่อใช้จ่ายในโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าโครงการสาธารณะต่างๆนะครับทำให้ประเทศเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับแม้ว่าการเก็บภาษีเนี่ยจะมากขึ้นนำไปสู่ความเท่าเทียมกันที่มากขึ้นแต่การเก็บภาษีผู้คนมากเกินไปเนี่ยสามารถที่จะกีดกันพวกเขาจากการทำงานหรือกระตุ้นให้พวกเขาเนี่ยหาวิธีหลีกเลี่ยงในการจ่ายเงินภาษีเหล่านี้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะทำให้เงินภาษีที่ได้รับจากประชาชนเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไปนั่นเองนะครับการสร้างสมดุลให้ถูกต้องเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องง่ายนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมักอาศัยสมมติฐานที่ยากที่จะตรวจสอบได้นะครับพฤติกรรมทางเศรษฐกิจของผู้คนในหลากหลายกลุ่มเนี่ยมีความซับซ้อนนะครับแล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างยากนะครับการวิจัยเศรษฐกิจในหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับได้ต่อสู้กับการออกแบบนโยบายภาษีที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอีกในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับแต่ตอนนี้นะครับนักวิจัยจากบริษัทเทคโนโลยีชื่อดังของสหรัฐอย่าง Salesforce คิดว่า เอ ไอ เนี่ยสามารถช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับซึ่งนักวิจัยที่นำโดยริชาร์ดโซเชอร์นะครับทีมงานได้พัฒนาระบบที่มีชื่อว่า เอ ไอ Economist นะครับซึ่งใช้เทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ ในรูปแบบของ Reinforcement Learning นะครับซึ่งเป็นเทคนิคเดียวกับที่อยู่เบื้องหลังพลังของ AlphaGo แล้วก็ AlphaZero ของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง DeepMind ที่เป็นข่าวดังกันไปที่สามารถนำเอาไปชนะแชมป์โกโลกได้นะครับซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยสามารถที่จะระบุนโยบายภาษีที่เหมาะสมสำหรับเศรษฐกิจแบบจำลองนะครับซึ่งเครื่องมือนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับแต่ว่าเป็นก้าวแรกที่มีแนวโน้มในการประเมินนโยบายด้วยวิธีใหม่ทั้งหมดนะครับต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากนะครับที่ทำให้นโยบายภาษีเนี่ยขับเคลื่อนด้วยข้อมูลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยโมเดลแบบจำลอง Reinforcement Learning เนี่ยได้เริ่มต้นจากศูนย์โดยไม่มีความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มาก่อน แล้วก็เรียนรู้วิธีการดำเนินการผ่านการลองผิดลองถูกในลักษณะเดียวกับที่ เอ ไอ ของ DeepMind เรียนรู้โดยไม่ต้องมีมนุษย์ป้อนข้อมูลเพื่อเล่นเกมโกะได้ในระดับเหนือมนุษย์นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเทคโนโลยีนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ากลยุทธ์ที่เรียนรู้ภายใต้นโยบายภาษีรูปแบบหนึ่งเนี่ยอาจทำงานได้ไม่ดีภายใต้อีกนโยบายหนึ่ง ซึ่งก็หมายความว่า เอ ไอ เนี่ยสามารถค้นพบวิธีเล่นเกมของระบบดังกล่าวนะครับ ตัวอย่างเช่น คนงานบางคนเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงภาษีโดยการลดการทำงานบางอย่างลงเพื่อให้มีคุณสมบัติในการรับภาระภาษีที่ต่ำลง แล้วก็โดยทางทีมของ Salesforce เนี่ยกล่าวว่าการให้และการรับระหว่างคนงานและก็ผู้กำหนดนโยบายนี้เนี่ยนำไปสู่การจำลองสถานการณ์ที่สมจริงยิ่งกว่าสิ่งใดๆที่ทำได้ในรูปแบบก่อนหน้านะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยนโยบายภาษีจะได้รับการแก้ไขอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งนโยบายภาษีที่ เอ ไอ ของ Economist เนี่ยคิดค้นขึ้นมานั้นแตกต่างจากนโยบายที่มีอยู่ส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งมีทั้งแบบก้าวหน้านะครับ นั่นก็คือผู้มีรายได้สูงจะถูกเก็บภาษีมากขึ้น หรือเอ่อแบบถอยหลังนั่นก็คือผู้มีรายได้สูงจะเสียภาษีน้อยกว่านะครับ โดยนโยบาย เอ ไอ เนี่ยได้ผสมผสานทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน โดยใช้อัตราภาษีสูงสุดสำหรับคนรวยและต่ำที่สุดสำหรับคนจนนะครับ ส่วนคนงานที่มีรายได้ปานกลางเช่นเดียวกับวิธีการแก้ปัญหาหลายอย่างที่ เอ ไอ เกิดขึ้น เช่น การเคลื่อนไหวของเกมบนกระดานโกะนะครับที่ AlphaGo เนี่ยสามารถเอาชนะแชมป์โกะโลกได้เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นไปในทางตรงกันข้าม แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นเองนะครับแต่ว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยทำให้ช่องว่างต่างๆเนี่ยแคบลงระหว่างคนรวยและคนจนนั่นเองนะครับและเพื่อดูว่านโยบายภาษีที่สร้างขึ้นโดย เอ ไอ เนี่ยจะส่งผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์ในลักษณะเดียวกันหรือไม่นะครับทีมงานก็ได้ทำการทดสอบกับคนงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่ว่าจ้างผ่าน Mechanical Turk ของ Amazon นะครับโดยขอให้ควบคุมคนงานในการจำลองโมเดลนี้นะครับพวกเขาพบว่านโยบายสนับสนุนให้มนุษย์ทำการเล่นในลักษณะเดียวกับ เอ ไอ เนี่ยมันสามารถให้คำตอบได้ว่า เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะใช้เพื่อมีอิทธิพลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่แท้จริงกับมนุษย์จริงๆได้นั่นเองนะครับที่น่าสนใจก็คือข้อดีอย่างของการจำลองที่ขับเคลื่อนโดย เอ ไอ ก็คือเราสามารถที่จะปรับแต่งพารามิเตอร์เพื่อสำรวจสถานการณ์เลวร้ายต่างๆได้นะครับตัวอย่างเช่นอาจเป็นไปได้ที่จะสร้างแบบจำลองจากผลกระทบของการแพร่ระบาดโดยเพิ่มข้อจำกัดเช่นการทำ Social Distance หรือว่าการเข้าถึงทรัพยากรที่จำกัดนะครับหรือว่าการลบผู้คนออกจากทีมงานนั่นเองนะครับซึ่งน่าสนใจนะครับว่าผลการทดลองของ เอ ไอ เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากนักวิจัยที่มีชื่อว่าเบรกเลบารอนนะครับจาก Brandeis University ซึ่งเป็นผู้ใช้งานวิจัยในการใช้เทคโนโลยีอย่าง Neural Network เพื่อจำลองตลาดการเงินนะครับ เพราะว่าเขามองว่าความคิดนี้เนี่ยเป็นความคิดที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเลบารอนเนี่ยเชื่อว่าเครื่องมือนี้เนี่ยสามารถใช้ในการตรวจสอบโมเดลทางเศรษฐกิจที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และทางเดวิดปาร์เกอร์นะครับนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์และนักเศรษฐศาสตร์จาก Harvard University ซึ่งทำงานร่วมกับทีม Salesforce ก็มองเห็นถึงข้อดีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการจำลองโดยใช้ เอ ไอ ก่อนเนี่ยเขามองว่าสามารถที่จะจำลองผลลัพธ์ทางทฤษฎีที่มีอยู่ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์มากๆนะครับต่อระบบการวางแผนในเรื่องของการเก็บภาษี โดยเฉพาะรัฐที่มีปัญหาความเหลื่อมล้ำทางรายได้อยู่นั่นเองนะครับแต่ก็มีข้อโต้แย้งจากนักวิจัยบางส่วนนะครับ ดอนฟาร์เมอร์นะครับนักเศรษฐศาสตร์จาก University of Oxford นะครับที่มองว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักพักก่อนนะครับที่เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยจะมีประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันมีความซับซ้อนเกินกว่าโลกแห่งการทดลองอย่างที่ เอ ไอ ตัวนี้ทำงานอยู่นั่นเองนะครับซึ่งทีมงานนักวิจัยก็ได้ยอมรับว่านักเศรษฐศาสตร์บางคนเนี่ยต้องการสิ่งที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยเชื่อมั่นนะครับซึ่งด้วยเหตุผลนี้นี่เองเนี่ยพวกเขาจึงได้ปล่อยโค้ดแล้วก็เชิญชวนให้ผู้อื่นเนี่ยมาใช้โมเดลของตนผ่านโค้ดดังกล่าวโดยในระยะยาวเนี่ยการเปิดกว้างนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เครื่องมือดังกล่าวเนี่ยน่าเชื่อถือขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับการจำลองโมเดลทางเศรษฐกิจเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นปัญหาพื้นฐานของหลายๆประเทศนะครับปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำของรายได้รวมถึงนโยบายการจัดเก็บภาษีต่างๆเนี่ยสามารถแก้ปัญหาของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเป็นนโยบายหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆต่อทุกประเทศซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ย เอ ไอ เหล่านี้ก็จะมีบทบาทที่สำคัญมากขึ้นนะครับเพื่อสามารถที่จำลองเศรษฐกิจรวมถึงโมเดลการเก็บภาษีต่างๆนะครับเพราะว่าการจำลองเนี่ยสามารถทำได้หลายล้านครั้งนะครับเพื่อหาวิธีการที่ดีที่สุดในการสร้างนโยบายภาษีที่เป็นธรรมนั่นเองนะครับผมสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวของเทคโนโลยีใหม่ๆเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆสามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงในแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือฝากเพจดอดนบล็อกกันด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ